อยู่กันต่อเนื่องแล้วครับกับคู่แมนแฮนด์แซ
ฮาแซบยังแซบกับเบียร์แล้วก็พี่เต้กันต่อเนื่องเลยนะครับแน่นอนครับวันช่วงนี้นะครับเราจะมาอัปเดตสองคลิปกันนะครับคัดสรรกันมาจากทั่วทุกมุมโลกกันเลยสำหรับสองคลิปโดนๆวันนี้ครับ
บ อืม ครับ ใช่แล้วนะครับผมนั่นก็คือในช่วงนี้เลยนะฮะคู่แมนแบทเทิล
เอ๊ะวันนี้นะครับเบียร์และพี่เต้เอาคลิปอะไรมาฝากนะเออยังไม่รู้
อืม ไม่รู้ <laughs> รู้เนี่ย
<laughs> อ๋อรู้รู้รู้
ถ้าไม่รู้จะเอามาฝากได้ไงเรา
รู้รู้รู้นะครับผมเรานำคลิปมาฝากกันนะครับหลายคนอยากจะดูคลิปกันแล้วนะครับ
เออ ครับ ครับผม
อย่าลืมด้วย เค หนึ่ง เบียร์นะครับ เค สอง พี่เต้ใครชื่นชอบคลิปไหนนะครับโหวตกันมาด่วนๆเลยนะครับพิมพ์ K นำหน้าหนึ่งหรือ เค สอง นะครับแล้วก็ส่งมาที่
ครับ
สี่ หก สี่ สอง สอง สี่ สอง นะครับมาเริ่มต้นกันคลิปแรกเลยนะครับหลวงพี่ท่านนี้ครับเขาอยากจะลองใหม่
อือฮึ ครับ อ่า
เขาอยากจะลองใหม่
อยากจะลองใหม่
อืม
คือประเด็นว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการแบบว่าจะไปดูเครื่องเสียงหรือเปล่า
เออ
คือจริงๆนะพอเวลาแบบว่าเราจะซื้อเครื่องเสียงสักเครื่องหนึ่งหรือว่าไมโครโฟนสักตัวหนึ่ง
ครับ สักตัวหนึ่ง
คือแบบทำยังไงก็แล้วแต่เพื่อจะแบบว่าเวลาเปล่งเสียงออกมาเนี่ยแล้วมันจะเพราะพริ้งแล้วก็จะไม่เหนื่อยด้วย
ถูกต้องเวลาเบียร์ไปเลือกไมค์เนี่ยนะในร้านในร้านขายเครื่องเสียงเนี่ยนะครับร้านขายเบียร์จะต้อง
อ่า ครับผม
test ตลอดเลย
ขนาดนั้นเลย
ถูกนะครับต้องเอาไมค์มาลองแล้วก็
อืม ไม่ถูกแล้วฮะ เบียร์ก็เลยซื้อเลย
อะ
เบียร์ก็เลยซื้อเลยเออ
ใช่ถ้าเสียงแบบนี้เบียร์ซื้อทันทีเลยถ้าเสียงแบบว่า
เฮ้ยเสียงแจ่มมาก ไม่ดีไม่ดีเออไม่ดี
เสียงมันเบาเสียงมันเบา
เสียงมันไม่ดีไม่กังวานไป
อืมถูกต้องนะครับ
ครับ
หลวงพี่ครับหลวงพี่กำลังเทสใหม่ใช่ไหมครับไปชมครับ
ครับผม อืม อืม
<laughs>
จริงแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญนะ
สำคัญมากๆ
เวลาแบบว่าไปท่านท่านไปกิจนิมนต์แล้วก็รวมทั้งไป สวดมนต์
สวดมนต์มันต้องก้องกังวาน
อ่าบางทีก็ไปแหล่ไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าให้พุทธศาสนิกชนได้รับได้ยินกันทั่วถึง
ใช่
นะครับ
คือท่านร้องท่านก็อยากจะแบบร้องโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยมากไม่ต้องเปล่งเสียงอะไรมากแล้วก็อยากจะให้มันเพราะมากคนฟังท่านก็อยากจะเนี่ยท่านท่านเล็งเห็นคนฟังเลยนะเนี่ย
อืม ครับ
ว่าอยากจะให้คนฟังฟังแบบสบายหูด้วย
นี่ถ้าท่านร้องเพลงลูกทุ่งน่าจะเพราะนะครับ
<laughs> อันนี้การเทสเสียงของท่านเฉยๆลองเครื่องเสียง
ท่านน่าจะร้องเพลงนี้เนาะ
ฮะ
สายลม โบกริ้ว พัดปลิว ละลอง
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น อันนี้เป็นอันนี้เป็นการ
ได้อยู่นะ
test test เฉยๆ
เออจริงๆเลยหลวงพี่ครับดีมากเลยนะครับจะบอกว่าเมื่อสักครู่นี้ที่หลวงพี่เทสนะครับผมโอเคแล้วนะครับใหม่นะครับคงไม่ดีไปกว่านี้แล้วครับ
อืม อืม ครับ อืม <laughs> ก็ถือว่าเป็นการทำการบ้านที่ดีของหลวงพี่เหมือนกัน
<laughs> แน่นอน
ก็จะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
อ่านี่คลิปแรกครับคลิปของเบียร์ชื่นชอบพิมพ์
ใช่
เค หนึ่ง กันมาเลยนะครับ
ส่วน เค สอง ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของเสียงเพลงเช่นกัน
อืม
เมื่อกี้แบบเป็นแนวแบบ soft ๆอันนี้เป็นแนว
อ่า
dance กันหน่อยดีกว่า
แนวแดน
นะครับผมพอมีเพลง dance ก็ต้องมีคนเต้นนะครับและคนเต้นเนี่ยโอ้โหสำคัญมากเลยนะฮะเป็นคุณลุงครับ
อืม อ๋อคุณลุงอีกแล้ว
เต้นแบบสุดยอดเลยทีเดียว
อืม
ในเพลงกินตับครับไปชมกัน
อุ้ยตับตับอุ้ยอยากกินตับอ่ะ
เดี๋ยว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 
เหมือนลุงจะเข้าทรง
เดี๋ยว ลุงไฟช็อตหรือเปล่า จะจะ
พยายามเลียนแบบท่าลุงนะครับ
อร่อยจริงวะอยากกินตับ ลุงเหมือนเหมือนโดนอะไรดูด
เริ่มจะติดลุงแล้วนะครับ หน้าไปด้วย
หลังจากเสร็จหลังจากเสร็จงานนี้ลุงต้องไปหาหมอแล้ว
เออ <laughs>
น่าจะมีปัญหาในเรื่องของเส้น
เส้นกระตุกเส้นกระตุก
เฮ้ยบ้าไปเรียกเขาลุงเขาไม่ได้แก่ขนาดนั้น
ใช้ได้เลย
แกไปเรียกเขาลุง
เอาไม่ลุงใช่ไหม
เขาไม่ได้แก่ขนาดนั้น
อืมยังไม่ลุงเอาพี่แล้วกันนะครับพี่ครับไปตรวจซะนะครับว่าเส้นของพี่ยังคงอยู่ดีหรือเปล่านะครับ
เออ ครับ อาชื่นชอบคลิปไหนเป็นพิเศษก็ลองโหวตมาแล้วกันนะครับผม เค หนึ่ง หรือว่า เค สอง นะฮะส่งมาที่ สี่หกสี่ สองสองสี่สอง ซึ่งบทลงโทษของเราเช่นเคยเลยนะฮะที่ใครแพ้ในวันนี้จะต้องโดนกระทำสิ่งสิ่งนี้ที่ทีมงานเตรียมมาให้เราสองคนแล้วครับ
โอ้โห ทีมงานเตรียมแต่ทีมงานนะครับอุดจมูกอุดหูเองเลย
ครับ ทำไมล่ะครับทำไมต้องอุดล่ะฮะ
นะครับ กลิ่นมันเย้ายวนรันจวนจิตรันจวนใจ
แม
มากๆเลยนะค่รับ
เขาเห็นเราหิวหรือยังไงครับผม
อืมอันนี้คือฮอทดอกไส้กรอกนะครับคุณผู้ชมครับที่มีพ่อค้าคนหนึ่งนะครับผมชื่อพี่ต๋อมนะครับ
เยี่ยมมาก อืม ไอ้แกรู้ถึงชื่อเลย
ถูกต้องนะครับพี่ต๋อมนะครับ
<laughs> เออว่ะแกไปเสด็จชื่อเลย
พี่ต๋อมเขาขายลูกชิ้นอยู่ที่หน้าสตูของ CTH นี่เองนะครับผมเราก็ไปอุดหนุนเขานะครับ
ครับ อ๋อเยี่ยมมากชื่อพี่ต๋อง
ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าทีมงานของเรานะครับมาพร้อมกับฮอทดอกสองชิ้นนะครับมี
ยังไง อืมอืมอืม
การหั่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อให้เราได้
อ่าเยี่ยมมากเพื่อเป็น กิน
รับประทานได้สะดวกสบายง่ายต่อการรับประทานนะครับ
ง่าย ครับ คือต้องบอกเลยนะว่าน้ำจิ้มของพี่พี่ต๋องเนี่ย
พี่ต๋อมครับ
พี่ต๋อมเออพี่ต๋อมเนี่ยน้ำจิ้มพี่ต๋อมเขาก็อร่อยอร่อยอยู่แล้ว
อืม
แต่ทีมงานบอกว่ายังอร่อยยังแซ่บไม่พอ
ถูกต้อง
ขอใส่เพิ่มได้ไหมเพื่อความแซ่บเหมือนรายการของเรานะฮะ
อ่าก็เลยใส่น้ำจิ้มให้แซ่บขึ้นนะครับโดยเอาผงยาหอมนะครับมาโรยกันนำมาโรยบนไส้กรอกนะครับตอนนี้กลิ่นยาหอมแรงมากคุณผู้ชมครับ
เออ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมนุษย์มนาเขาไม่ได้กินกันแบบนี้อยู่แล้วปกติแล้วเขาละลายยาหอมกินเป็นน้ำ
ต้องชงแต่นี้มันมาเป็นผงเลยครับ มันจะกินได้ยังไงเนี่ย
เอาวันนี้ก็ต้องกินให้ได้แล้วกันนะฮะใครแพ้ในวันนี้จะต้องโดนบทลงโทษแบบนี้นะครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมนะครับ
เออ เฮ้ยมีอันนี้ด้วย มาอีกแล้วมันยังไม่หมดขวด
อะไรฮะ คืออะไรฮะ
ซอสหอยนางรม
<laughs> เพื่อความเข้มข้น
you understand ซอสหอยนางรม
<laughs> yes
โอเค
โอเค
โอเควันนี้นะครับมีถึงยาห้อมแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ
อ่า
<laughs> ที่สุดเลยอ่ะวันนี้ใครจะได้รับบทลงโทษนี้นะครับเดี๋ยวช่วงสุดท้ายรู้กันอย่างแน่นอนนะครับอยากให้ใครลงโทษครับพิมพ์
ครับ อืม
K นำหน้ามาแล้วก็ส่งมาเลยครับ
ครับผม สี่หกสี่สองสองสี่สอง
อืม
นะครับผมซึ่งตอนนี้ไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยค่อยกลับมาเจอกับแหมแซ่บสดสี่ภาค
อืม อืม
วันนี้ห้ามพลาดกันเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าจะมีเพลงอะไรอัปเดตกันนะครับผมกับแซ่บสดสี่ภาคกับดีเจทั่วฟ้าเมืองไทยจะมาสกายกันมาสดๆนะครับตอนนี้คำว่าจบพูดเบาๆก็เจ็บกับต่ายอรไทย
และหนึ่งผลงานเพลงครับตะกอนความคิดถึงโกไข่กับนายสนช่วงหน้ากลับมาแซ่บสดสี่ภาค